ข้อสอบภาษาไทย 5 ข้อรวดไปครับ เป็นเรื่องของการสะกดคำให้ถูกต้องนะครับ มากันที่ข้อแรกครับคำในข้อใดเขียนถูกต้อง 1. กฎเกณฑ์ 2. กะเพรา 3. โอลิมปิกเกม 4. กำเนิด choice แรกกฎเกณฑ์มีใครคิดว่าถูกบ้างครับคำตอบคือผิดนะครับ ตรงตอประตักเป็นดอชฎา choice ต่อมากะเพรามีใครคิดว่าถูกบ้างครับ ผิดนะครับ กะไม่มีรอเรือ choice ต่อมาโอลิมปิกเกมมีใครคิดว่าถูกบ้างครับ ใช่ครับข้อนี้ถูกต้อง ส่วนข้อ 4กำเนิดมันผิดตรงไหนรู้ไหมครับ ผิดตรงดอเด็กเป็นจอจานครับ โอเค ไปต่อกันข้อ 2 เลยครับ เหมือนเดิมครับ ข้อใดถูกต้อง 1. เคหสถาน 2. ข้าวเหนียวมูน 3. คัดสรร 4. เกล็ดปลา choice แรกเคหสถานมีใครคิดว่าถูกบ้างครับคำตอบคือผิดนะครับ ตรงหะไม่มีสระอะ choice ต่อมาข้าวเหนียวมูนมีใครคิดว่าถูกบ้างครับ ใช่ครับ ข้อนี้สะกดถูกทุกคำ choice ต่อไปคัดสรรผิดตรงไหนครับ ไม่มีคอควายการันต์เนาะ แล้วก็เกล็ดปลาผิดตรงไหนครับ ผิดตรงรอเรือนะครับ เป็นลอลิง โอเค ไปต่อที่ข้อที่ 3 1. กระทันหัน 2. จักรพรรดิ 3. ฆาตกรรม 4. แคบหมู choice แรกกระทันหันคิดว่าถูกหรือผิดครับ ผิดนะครับ กระทันหันไม่มีรอเรือ choice ต่อมาจักรพรรดิคิดว่าถูกไหมครับ เหมือนจะถูกแต่ผิดนะครับ คือไม่มีการันต์ choice 3ฆาตกรรมถูกไหมครับ ผิดนะครับ ฆาตกรรมไม่มีรอเรือ choice ที่ถูกต้องจริงๆคือแคบหมูสะกดแบบนี้เลยครับ มาต่อกันข้อ 4 เหมือนเดิมครับ ข้อใดถูกต้อง 1. ช็อกโกแลต 2. คอมเมนต์ 3. ดิจิทัล 4. คอนเซปต์ ช็อกโกแลตสะกดถูกไหมเอ่ย หลายคนอาจจะคิดว่าถูกนะครับ แต่จริงๆผิดนะครับ ช็อกสะกดด้วยกอไก่ choice 2คอมเมนต์คิดว่าถูกไหมครับ ผิดนะครับ คอมเมนต์ไม่มีไม้โท ข้อ 3ดิจิทัลล่ะครับ ถูกต้องครับ ดิจิทัลสะกดแบบนี้ ส่วน choice สุดท้ายคอนเซปต์ผิดตรงไหนครับ ผิดตรงไม่มีไม้ไต่คูนะครับคอนเซปต์ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 5 เหมือนเดิมครับ ข้อใดถูกต้อง choice แรก Facebook choice 2คลินิก choice 3สังเกต choice 4ไอศครีม มาเริ่มกันที่ Facebook ครับ Facebook คิดว่าถูกไหม เกือบจะถูกแล้วครับ Facebook ไม่ใช่สอเสือนะครับ เป็นซอโซ่ choice ต่อมาคลินิกคิดว่าถูกกันไหมครับ นี่ก็เหมือนจะถูกอีกนะครับ แต่ผิดนะครับคลินิกสะกดด้วยกอไก่ไม่ใช่คอควายนะครับ choice 3สังเกต อันนี้น่าจะง่ายหน่อย ผิดครับ ก็คือไม่มีสระอุนะ ส่วนสุดท้ายไอศครีมสะกดอย่างนี้ถูกต้องนะครับ ไอศครีมใช้กอไก่ไม่ใช่คอควาย และนี่ก็คือภาษาไทย 5 ข้อรวด